Suthichai live อีกช่วงหนึ่งนะครับเรื่องของสงครามไทยกัมพูชามีประเด็นที่ต้องติดตามกันทุกชั่วโมงเลยก็ว่าได้ เสนาธิการทหารบกพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์ น่าจะถือว่าเป็นนายทหารที่ออกมาพูดจาค่อนข้างแข็งกร้าวดุดันและ ชัดเจน ประกาศเลยว่าจะเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาให้หมด กลับคืนมาให้หมดเหลืออีกสี่ที่หมายครับ เหลืออีกสี่ที่หมายสี่ที่หมายนี่คืออะไรอย่างไร ปฏิบัติการที่เราเห็นอยู่ขณะนี้แปลว่าต้องการ จะทำให้เสร็จต้องยึด สี่ที่หมายหรือไม่ โดยที่พลเอกชัยพฤกษ์บอกว่าขณะนี้กัมพูชาใช้อาวุธหนักมากขึ้น ใช้โดรนโจมตีหนักขึ้น แล้วก็ย้ำนะครับว่าไทยจะต้องริดรอนขีดความสามารถทหารกัมพูชาริดรอน วันนี้ใช้คำว่าริดรอนขีดความสามารถเมื่อวานนี้ พลเอกชัยพฤกษ์ใช้คำว่าต้องทำให้ ขีดความสามารถทางทหาร ของกัมพูชา หมดไป จนกระทั่งไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทย ไทยวันนี้บอกว่าไทยจะต้องริดรอนขีดความสามารถทหารเขมร บอกว่าในแง่ของเชิงลึกด้วยนะความสามารถทหารเขมรเชิงลึกให้หมดสภาพ ไม่ให้คิดที่จะรุกล้ำดินแดนไทยอีกในอนาคต นี่เป็นถ้อยแถลงเป้าหมายทางทหารที่เชื่อได้ว่าประโยคเหล่านี้ ถูกนำไปกล่าวแม้กระทั่งโฆษก ของกระทรวงกลาโหม ที่แถลงข่าวเช้าวันนี้ก็ใช้ประโยคคล้ายๆกันคือให้ขีดความสามารถ ของกัมพูชาทางทหารหมดสภาพ ไม่สามารถมารุกล้ำดินแดนไทยอีกในอนาคต แล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลไฟเขียวทหารปฏิบัติการได้เต็มที่เต็มที่ หมายความว่านายกรัฐมนตรีอนุทินนั้นไม่เบรกและ จะว่าไปแล้วก็คือ บอกได้ซ้ำไปว่าทหารเอาอย่างไรนายกเอาอย่างนั้น พลเอกชัยพฤกษ์ตำแหน่งเป็นเสนาธิการทหาร เมื่อวานนี้เช้าวันนี้ไปมอบเงินช่วยเหลือ พร้อมกับให้กำลังใจนายทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในช่วงที่ผ่านมาไปที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีขอให้หายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็ววัน ทหารที่บาดเจ็บมีทั้งถูกสะเก็ดระเบิดปืนคอ กระสุนปืนเล็ก เล่าสถานการณ์ปะทะให้พลเอกชัยพฤกษ์ฟัง ทหารหน่วยรบพิเศษคนหนึ่งเล่าว่า ตัวเองถูกกัมพูชายิงใส่ในระยะห้าเมตรนะห้าเมตรใกล้นิดเดียว จากที่กำบัง ซึ่งเป็นโขดหิน หมายความว่าทหารเขมรเนี่ย บังอยู่ที่โขดหินระยะห้าเมตรยิงใส่ เป็นโขดหิน ขณะนั้นทหารไทยคนนี้บอกกำลังใช้บังกะโลตอร์ปิโด เจาะทำลายสนามทุ่นระเบิดอยู่ และ ถ้าหายบาดเจ็บพร้อมกลับไปสู้ต่อครับ นี่คือ หนึ่งในทหารที่บาดเจ็บวันนี้ พลเอกชัยพฤกษ์บอกกับทหารที่ได้รับบาดเจ็บบอกว่าทุกวันนี้เพื่อนทหารกำลังปฏิบัติการไล่ยึดพื้นที่อยู่ ไล่ยึดพื้นที่ต่างๆอยู่ บอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะเราจะเอาแผ่นดินไทยคืนมาให้หมดแน่นอน ตอนนี้กัมพูชามีการใช้โดรนในพื้นที่มากขึ้น สิ่งที่น้องได้ทำ พลเอกชัยพฤกษ์บอกกับทหารคนนี้ที่บาดเจ็บสิ่งที่น้องได้ทำคือการทำเพื่อชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง ยืนยันว่าจะยึดคืนให้หมด ตอนนี้เหลือสี่ที่หมาย เพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นจะจัดการเอาคืนมาให้ หลังจากนั้นพลเอกชัยพฤกษ์ก็บอกกับนักข่าวให้สัมภาษณ์ว่ากำลังพลทั้งหมดที่บาดเจ็บมีทั้งคนที่ได้รับราชการและเป็นพลทหารเกณฑ์ รวมทั้งตชดทุกคนปกป้องแผ่นดินไทยแม้จะบาดเจ็บก็ตาม ในการปฏิบัติหน้าที่แนวปะทะนั้นทางกองทัพมีแผนปฏิบัติ ให้ดูลาดเลาฝ่ายตรงกันข้าม และแจ้งเข้ามาเพื่อให้ปรับแผนปฏิบัติหน้าที่ วันแรกกัมพูชาพยายามสร้างภาพว่าไทยเป็นผู้กระทำ ส่งผลให้วันที่สองเขาก็สร้างภาพจากการเป็นผู้กระทำที่จะปฏิบัติตอบโต้กับเราทางเรามีหลักฐานอยู่แล้ว บอกว่า ฝั่งกัมพูชาพูดนั้นไม่ใช่เรื่องจริง เพราะว่าต้นเหตุที่ไทยต้องปกป้องอธิปไตย มาจากวันที่ทหารเราเสียชีวิตหนึ่งนาย บาดเจ็บสองนาย จากการที่กองกำลังของเรา กำลังทำถนน ซึ่งเราทำถนนในพื้นที่ดินแดนไทย ส่งผลให้ทหารกัมพูชาไม่พอใจมีการเตือนด้วยเสียง หลังจากนั้นก็ยิงใส่ทหารไทยทันที ขัดแย้งกับกฎการปะทะหมายความว่ากฎการปะทะหรือ rules of engagement เนี่ยไม่ใช่ว่าส่งเสียงปั๊บยิงใส่ ต้องยิงเตือนก่อน ไม่ใช่ยิงใส่ทันที นี่คือกฎของการปะทะที่ทหารทุกคนต้องเข้าใจ แต่ว่าเมื่อฝ่ายหนึ่งไม่ทำอีกฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ พื้นที่ที่ทหารกัมพูชายิงใส่ทหารไทยคือพื้นที่ของไทย ไทยจึงมีสิทธิ์สมบูรณ์ที่จะตอบโต้กัมพูชา นี่คือเสียงจาก เสธบ และยืนยันว่าหลังปะทะกันถือเป็นวันที่สอง วันนี้เป็นวันที่สอง หลายพื้นที่ที่ทหารไทยสามารถครอบครองเริ่มมีความคืบหน้ามากขึ้น แต่ไม่อยากลงรายละเอียดเพราะเป็นยุทธวิธีทางทหาร ที่เราเห็นปฏิบัติการหลายอย่างเนี่ยสะท้อนว่าทำไปโดยไม่เป็นข่าว แต่วันที่สอง วันนี้ทหารกัมพูชาเริ่มใช้ทั้งโดรนทิ้งระเบิด ทิ้งโดรนทิ้งระเบิดนี่หรือว่าที่เรียกว่าโดรนพลีชีพนี่แหละ โดรนทิ้งระเบิด รวมทั้งอาวุธหนัก โจมตีทหารไทยมากขึ้นนี่ครับ นี่เป็นรูปที่ทางกองทัพภาคสองเนี่ยออกมาให้ประชาชนได้รู้จัก ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ยุทธวิธี เอฟ พี วี ยู เอ วี ของกัมพูชาข้อแนะนำทางปฏิบัติ ตรงนี้น่าสนใจเพราะว่ามันคือ ยู เอ วี หรือว่ามันคือโดรน และที่เราเรียกโดรนพลีชีพนั่นแหละ มันเป็นยังไงล่ะ ถึงต้องเตือน พฤติการของข้าศึก คือหนึ่งรูปแบบการเข้าตี attack pattern อากาศยานนำร่องจะมีตัวนำร่องขึ้นก่อนนะ ดูทางซ้ายมือเดี๋ยวขยายเต็มจอจะเห็น มันจะใช้วิธีการนำร่องก่อน ตัวนำจะมี มันแล้วก็ล่อหลอกระบุเป้าหมาย เป็นดีคอยก่อน ตัวเนี้ยจะเป็นตัวดีคอยคือเป็นตัวล่อหลอก และจะเป็นตัวระบุเป้าหมายนะครับ ตัวนำ และพอลงมาข้างล่างจะเห็นลักษณะอากาศยานและสัมภวุธ Aircraft and Armament Characteristics มันจะเป็นลักษณะของอากาศยานและอาวุธที่มี มันจะเป็นมอต้าข้างล่างเห็นไหมครับ เป็นระเบิด จะมีขนาด แปดสิบสอง มอมอ อาจจะมีการทิ้งกล่องติดสัญญาณ จี พี เอส ด้วยนะ อาจจะมีกล่อง จี พี เอส เดินชี้ทิศทาง ตรงที่สองช่องตรงกลางภัยคุกคามที่ตรวจพบ มันเป็นอาวุธเล็งจำลอง เช่น บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ระดมยิง หมายความว่ามันจะเป็นอาวุธเล็งจำลองขึ้นมา เล็งจำลองเพื่อจะให้เจ้าจรวดหลายลำกล้องเนี่ยยิงใส่เป้า เอฟ พี วี ระลอกถัดไปเข้าโจมตี ระลอกแรกเอามาหลอกก่อน และมาเล็งเป้า ระลอกสอง ตัด ถัดไปจึงจะเข้าโจมตีซ้ำ เป้าหมายล่อโจมตีกำลังพลที่เข้าไปเก็บกู้ เป้าหมายคือกำลังพลที่เข้าไปเก็บกู้ หมายความว่าชุดแรกทิ้ง ระเบิด ทหารไทยเราอาจจะไม่รู้ตัวก็เข้าไปเก็บกู้ พอเข้าไปเก็บกู้ปั๊บก็จะเจอกับ ระลอกสองตู้มทีนี้ลงมาเลย ก็สามข้อเน้นย้ำและการปฏิบัติ ข้อเน้นย้ำคือ พบซากมีเสียงคือกับดักนะ ถ้าพบซากที่มีเสียงระวังนะมันคือกับดักห้ามรวมกลุ่มเข้าไปมุงดูเด็ดขาดนะ ห้ามรวมกลุ่มเข้าไปดูเด็ดขาดมันคือตัวล่อเรา สอง ถ้าปลอดภัยรีบทำลาย หรือแยกกล่อง จี พี เอส ออกแยกกล่อง จี พี เอส ออกจากแล้วก็ออกจากพื้นที่ ฝ่ายเราทันทีเพื่อตัดสัญญาณ ออกจากพื้นที่ฝ่ายเราทันทีเพื่อตัดสัญญาณ และท้ายสุดถ้ามีคอแปดสองติดอยู่หมายความว่าถ้ามีระเบิดติดอยู่ ห้ามเก็บกู้เองอาจจะมีระเบิดกับดักอัตโนมัติก็ได้ นี่ครับโอ้นี่มันมีแผนซ้อนแผนหลอกล่อมีตัวล่อมาก่อนเล็งเป้าเสร็จ พอทิ้งปั๊บนี่เราหลวมตัวเข้าไปตรวจปั๊บไอรุ่นรอกสองมาเลยคราวนี้ซัดเต็มที่เพราะว่าเรากลายเป็นเป้านิ่งแล้ว นี่คือรูปแบบของ ยู เอ วี หรือโดรน แบบใหม่ใช้วิธีการ เป็นตัวทิ้งระเบิดเองเลย ที่เรียกว่าเป็น พลีชีพเพราะว่ามันมาทางเดียว มันมาปั๊บมันลงปั๊บมันชนแล้วมันทำลายมันพร้อมจะทำลายตัวมันเองได้ด้วย ดังนั้น เสธบกจึงบอกว่า วันที่สองนี้จะเห็นว่ากัมพูชาเริ่มใช้ ทั้งโดรนทิ้งระเบิดรวมทั้งอาวุธหนักโจมตีทหารไทยมากขึ้นอาวุธหนักด้วยนะโดรน พลีชีพด้วยนะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ในช่วงที่ทั้งสองฝ่ายถอนกำลังออกไป ทหารกัมพูชาก็ไม่ได้ถอน อาวุธหนักก็ไม่ได้ถอนออกไปจากพื้นที่แต่ประการใด และยังมีการฝังตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เป็นเครื่องยืนยันว่ากัมพูชาไม่เคยพูดอะไรตรงไปตรงมาไม่จริงใจอย่าไปเชื่อเป็นอันขาด นักข่าวถาม เสธบว่าการปะทะครั้งนี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ทุกคนอยากรู้มันยาวนานแค่ไหนยืดเยื้อแค่ไหน พลเอกชัยพฤกษ์บอกว่า ยืนยันอาจจะต้องใช้เวลาระยะพอสมควร เพราะเราต้องคำนึงถึงการปฏิบัติโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของคนของเรามากที่สุด และการปฏิบัติภารกิจต่างๆก็ต้องค่อยๆคืบคลาน และใช้ยุทธวิธีต่างๆและต้องใช้วิธีลิดรอน ทำลายประสิทธิภาพของฐานเขมรให้มากที่สุด ลิดรอนค่อยๆลิดรอน และทำลายประสิทธิภาพของทหารเขมรให้มากที่สุด เพราะรัฐบาลก็ไฟเขียวอยู่แล้ว ว่าให้กองทัพปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่ เราก็ทำไปตามแผนที่เราได้เตรียมไว้ สัญญาว่าเราจะทำให้เต็มที่ พลเอกชัยพฤกษ์บอกได้ว่าเพื่อไม่ให้มีปัญหาในอนาคตต่อไป ครั้งนี้เราจำเป็นต้องลิดรอนขีดความสามารถของเขา ไปให้ไกล หมายความว่าต้องทำให้เต็มที่ จะได้ ไม่เป็นปัญหาทีหลัง รวมทั้งขีดความสามารถในเชิงลึกด้วย ขีดความสามารถในเชิงลึก เพื่อให้เขาหมดสภาพในแนวคิดที่เขาเข้ามาในดินแดนของเรา ด้วยวิธีการต่างๆที่เขาเคยใช้ และ ทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้ต่อไปในอนาคต จึงจะทำให้เราหมายถึงฝ่ายไทยเนี่ยมีวิธีที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนในการปะทะรอบก่อนและปีห้าสี่ตรงนี้ครับ ที่หลายคนตั้งข้อสังเกต ว่าครั้งนี้แตกต่างไปจากครั้ง ก่อนๆไม่ว่าจะเป็น คราวที่แล้ว หรือจะเป็น เมื่อปีห้าสี่เพราะว่าเป้าหมายครั้งนี้ไปไกลกว่าในอดีต ในไกลกว่าในอดีตคือ นี่แหละครับ คือวิธีการนี่ The Reporter เขาบอกเลยนะ ทัพภาคสองบอกทหารกัมพูชาเปิดฉากยิง บี เอ็ม สอง ยี่สิบเอ็ด โดรนพลีชีพใส่ไทยในพื้นที่ช่องบก และขณะเดียวกัน ภาคหนึ่ง รายงานว่ากองกำลังบูรพาใช้ปืนใหญ่รถถัง ยิงกำลังบ่อนคาสิโนในฝั่งกัมพูชาหลังจากใช้เป็นที่ตั้งอาวุธโจมตีฝั่งไทย นั่นคือตึกคาสิโน นี่ครับนี่ Reporter รายงาน ไอ้คำว่าโดรนพลีชีพเนี่ยวันนี้เห็นชัดขึ้น ใส่ไทยในพื้นที่ช่องบกปราสาทตาควายปราสาทคณา หมายความว่าใช้ ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไอ้เจ้าจรวดหลายลำกล้องเนี่ย เพื่อจะทำลายบ่อนคาสิโนที่ฝั่งของเรา ฝั่งเขายิงมาเราใช้ปืนใหญ่รถถังเลยนะครับ ฉะนั้นจึงไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา เนื่องจากครั้งนี้ต้องการทำลาย เชิงลึก ทำลายสมรรถภาพทำลายขีดความสามารถ พลเอกชัยพฤกษ์บอกว่าสุดท้าย ขออภัยประชาชนที่ทำให้ลำบากต้องอพยพออกจากบ้านพัก ขอให้กำลังใจประชาชนที่อยู่ในศูนย์อพยพ ขอบคุณประชาชนที่อยู่ศูนย์อพยพที่ให้กำลังใจทหาร สัญญาว่าเราจะทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ประเทศชาติของเราสงบและในอนาคตไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีก ส่วนกรณีสายลับสอดแนม ก็ตามที่กรมนชี้แจงไปแล้วอยากให้ประชาชนทั่วไปในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะวิธีการเหล่านี้เป็นวิธีการของสงครามอยู่แล้วต้องมีการใช้สายสอดแนมหรือสายลับ ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตามีอะไรก็แจ้งเจ้าหน้าที่ นี่ต้องเรียกว่าถือว่าเป็นการ เปิดให้เห็นว่าครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆอย่างไร เพราะว่าการแถลงข่าวเช้านี้ โฆษกเนี่ยมีตั้งแต่โฆษกกระทรวงกลาโหม โฆษกของกองทัพบกโฆษกกองทัพเรือโฆษกกองทัพอากาศโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่ง มีการออกมา ปฏิเสธเรื่อง ที่มีการปล่อยข่าว จาก ฝั่งของกัมพูชา โฆษกกระทรวงกลาโหมพลเรือตรีสุรสันต์คงศิริ ย้ำว่า ชนวนเหตุของการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเกิดจากการเปิดฉากยิงของกัมพูชา ที่ภูผาเหล็ก พลานหินแปดก้อนที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองวันก่อน ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสองนาย จากนั้นก็มีการปะทะและขยายวงกว้างไปตลอดแนวชายแดน ยอดล่าสุด ที่เช้าวันนี้บอกคือเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บยี่สิบเก้านาย และ ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยทีมโฆษกกองทัพบกยืนยันข้อมูล ว่ามีเสียชีวิตเพิ่ม นั่นก็คือ เสียชีวิตสาม คือเสียชีวิตวันที่แปดเมื่อวานนี้หนึ่งและเสียชีวิตวันนี้เพิ่มสองเป็นสาม โฆษกกระทรวงกลาโหมบอกว่าการปฏิบัติการของฝ่ายไทยเน้นเป้าหมายทางทหารเป็นหลัก กัมพูชาเน้นโจมตีสถานที่พลเรือน เพื่อสร้างความตื่นตระหนกและก็ปั่นป่วนให้กับคนไทย โฆษกกระทรวงกลาโหมยืนยันนะครับว่าไทย ต้องการสันติภาพแต่สันติภาพต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยและความมั่นคงของประชาชนเป็นสำคัญ แล้วก็มีการปฏิเสธโดยสิ้นเชิง ข้อกล่าวหากัมพูชา ที่บอกว่าไทยใช้อาวุธเคมี ขอปฏิเสธโดยเด็ดขาดว่าเป็น fake news ขอให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการเสพสื่อต่างๆ แล้วก็ติดตามข่าวผ่านช่องทางการเท่านั้น ฉะนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าฟังจาก เสนาธิการฐานบกก็คือ ยังมีอีกสี่จุดที่จะต้องเอาคืน สี่จุดนั้นคือที่ไหน ถ้าติดตามข่าวสารก็พอจะเห็น ว่ามันคือจุดที่ทางทหารไทยถือว่าเป็นของเรา ทางกัมพูชาถือว่าเป็นของเขา และมีการเผชิญหน้ากันบ่อยครั้ง ครั้งนี้สังเกตว่าการปฏิบัติการนั้นจะมุ่งไปสี่จุดนี้ครับ เพื่อจะเอาคืนมา แล้วก็มีการสู้รบกันหนักเช่นที่ปราสาทตาควาย แล้วก็ที่คณา เข้าใจว่าวันนี้ เช้านี้ยึดได้ทางที่คณานั้นน่าจะเต็มที่แล้วแต่ว่าปราสาทตาควายนี้อาจจะยังมีการสู้รบกันอยู่พอสมควร วันนี้นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย ตอบคำถามนักข่าว เรื่องโดรนนี่แหละโดรนพลีชีพ หรือว่าโดรนทิ้งระเบิดนี่แหละ นายกบอกว่ากองทัพรับทราบมีแผนเผชิญอยู่แล้ว เพราะต้องรู้ว่าวิธีการของฝั่งกัมพูชานั้น คือวิธีการที่ต้องสู้แบบ ประหยัดแต่ว่าได้ผล ของเรามีรถถังของเรามีเครื่องบิน กัมพูชาจะสู้แบบ กองทัพที่เล็กกว่าแต่ก็อาจจะได้ผลมากกว่าถ้าเราไม่ระมัดระวัง นักข่าวถามนายกว่าจะไม่มีเหตุการณ์เหมือนในอดีตที่ทหารกำลังปกป้องอธิปไตยแล้วมีการสั่งให้ทหารหยุดใช่ไหมเพราะไม่มีข่าวลือ ข่าวลือเรื่องว่ามีการเบรกอะไรกันใครเบรกหรือยังไงไม่รู้ คุณนายกตอบว่าไม่มีตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วโอ้ หยุดไม่ได้แล้วด้วยนะนายกบอก นายกบอกอย่างนี้ให้คำมั่นสัญญากับกองทัพแล้วว่าให้กองทัพดำเนินการตามแผนการที่ได้คิดเอาไว้อย่างเต็มที่ รัฐบาลให้การสนับสนุนทุกรูปแบบ ถามว่าจนกว่ากองทัพจะสิ้นสภาพไปใช่หรือไม่หมายถึงกองทัพ ทางฝั่งโน้นนะ คุณอนุทินตอบทันทีกองทัพเขาไม่ใช่กองทัพเรากองทัพเราไม่มีวันสิ้นสภาพนี่ ดังนั้นนี่แหละ คือ จุดที่ทำให้หลายๆคน ตั้งคำถามว่า ถ้าจะทำให้กองทัพเขาสิ้นสภาพนี่ มันหมายความว่าอย่างไร สิ้นสภาพนี่ ตีความว่าอย่างไร เพราะมันเยอะมาก แล้วมันเป็นสิ่งที่เราไม่อาจจะประมาทได้เป็นอันขาด เพราะมันจะถูกตีความ ไปต่างๆนานาว่า เราอยู่ในสถานะที่จงใจที่จะ ทำให้ เขาหมดสภาพจริงหรือไม่ เมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยเป็น คำอธิบายเป็นอินโฟกราฟิก อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง โดรนพลีชีพ น่าสนใจเพราะคนก็จะสนใจว่าเออมันคืออะไรอย่างไร มีคำอธิบายอินโฟกราฟิกเสริมมาที่น่าสนใจ นี่น่าจะเป็นของ ไทยรัฐ โดยอธิบายว่า ตำบลกระสุนตกกัมพูชาส่งโดรนพลีชีพยิงปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงแผ่นดินไทย มันคืออย่างไรนี่ครับ จะเห็นเลยว่า คำว่าตำบลกระสุนตกเนี่ยหมายถึง เอาส่งโดรนพลีชีพเข้ามา ขยายใหญ่เต็มที่ก็จะเห็นครับว่ามันคืออะไร ทางซ้ายสุดเนี่ย ถ้าเรา ติดตามข่าวเราต้องเข้าใจถึง ภาวะ อาวุธที่ใช้ยุทธศาสตร์ที่ใช้ คือปืนใหญ่ ลงที่ไหนบ้าง นี่ครับตำบลกระสุนตกปืนใหญ่ไป มุ่งไปที่เขาพระวิหาร ภูมะเขือ เนินหกร้อย บ้านภูมิสรอน หมู่บ้านสิบสอง พลานยาว ช่องอานม้าช่องบกปราสาทตาควายปืนใหญ่พุ่งเข้าไปตรงนั้นจุดต่างๆเหล่านี้ ส่วน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่เลย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปืนใหญ่ก็ส่วนปืนใหญ่ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด คือ จรวดหลายลำกล้องพุ่งไปไหนหนึ่งปราสาทตาควายปราสาทตาเมือน ช่อง ปลดต่าง ช่องระยีพระวิหารภูมะเขือตาพระยา แล้วโดรนล่ะลงไหนโดรน โดรนไปลงที่พญาสัตบัน ลงที่ช่องอานม้าลงที่เนินห้าหกหนึ่ง นี่ที่เรียกว่าตำบลกระสุนตกเพราะว่ามันคือเป้า ของฝั่งกัมพูชาที่ต้องการ ถล่มจุดต่างๆของฝั่งไทยเรา นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสนามรบนี่เราพูดถึงสนามรบเลยนะครับเพราะว่ามันคือ สถานการณ์ ที่ ต่างฝ่ายต่างใช้วิธีการที่ตนได้เปรียบที่สุด อาจารย์เอพอสรุปได้ไหมว่าประโยคเด็ดของเสนาธิการทหารบก พลเอกชัยพฤกษ์ ที่ รู้สึกว่าจะเป็นนายทหารคนที่ชี้เป้าชัดเจนที่สุดว่าเป้าหมายหลักจริงๆปฏิบัติครั้งนี้ต่างกับ ทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างไรครับอาจารย์เอครับ
ได้เลยคุณ Suthichai วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงท่าทีล่าสุดของกองทัพบกไทยนะครับ ต่อสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากคำแถลงของท่านเสนาธิการฐานบกพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เลย คือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่เราต้องจับตาดูกันให้ดีเลยทีเดียว คำประกาศเนี้ยต้องบอกว่าเฉียบขาดมาก แล้วมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะคะ แต่มันคือจุดเปลี่ยนเลย คือเป็นสัญญาณบอกว่าความขัดแย้งที่มันยืดเยื้อมานานเนี่ยกำลังจะเข้าสู่เฟสใหม่ที่ดุเดือดกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคำพูดเนี้ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้าง เอาล่ะครับ เรามาลงรายละเอียดกันหน่อย คือทางกองทัพเนี่ยเขาวางเป้าหมายไว้ชัดเจนมากนะครับ
อืม
ชัดแบบที่ว่าไม่ต้องตีความอะไรกันอีกแล้ว ภารกิจหลักก็คือการทวงคืนพื้นที่พิพาททั้งหมดทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นคำประกาศที่ท้าทายมากๆ แล้วนี่ก็คือเหตุผลหลักที่กองทัพใช้อ้างถึงความชอบธรรมในการปฏิบัติการครั้งนี้ครับ ท่านเสนาธิการทหารบกบอกว่ายังเหลือเป้าหมายทางทหารอีก
อืม
สี่ จุดครับ สี่ จุดสุดท้ายเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ต้องเอามาต่อให้ครบ แล้วปฏิบัติการทั้งหมดตอนนี้เนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่การยึดคืนพื้นที่ สี่ จุดนี้แหละครับคำถามที่น่าคิดก็คือ แล้วไอ้ สี่ จุดที่ว่าเนี่ยมันจะยากง่ายแค่ไหน ทีนี้ทุกความขัดแย้งมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ
อืม
แล้วอะไรล่ะที่เป็นเหมือนประกายไฟที่จุดให้เรื่องนี้มันลุกลามบานปลาย เรื่องนี้ทางกองทัพเขาก็มีคำอธิบายนะครับ
อืม
เขาได้ลำดับเหตุการณ์ที่บอกว่าเป็นต้นตอของการปะทะรอบล่าสุดนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงตามข้อมูลจากฝั่งกองทัพกันดูครับ ประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะครับในคำชี้แจงของกองทัพก็คือ
อืม
เขาบอกว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายที่เปิดฉากยิงก่อน ซึ่งแน่นอนว่ามันคือการละเมิดกฎการปะทะ
อืม
และที่สำคัญคือมันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าเป็นดินแดนของไทยด้วย ดังนั้นในมุมของกองทัพแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้มันก็เลยให้สิทธิ์เต็มที่ในการตอบโต้กลับไปนั่นเองครับ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อืม
ฝ่ายไทยก็เลยต้องปรับยุทธศาสตร์กันใหม่หมดเลยครับ เรียกว่าเป็นการพลิกตำราการรบเลยก็ว่าได้ คือมีการนำหลักนิยมใหม่มาใช้ ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลก็อนุมัติเต็มที่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้ายุทธศาสตร์ใหม่ที่ว่าเนี่ยมันต่างจากของเดิมยังไง แล้วมันจะส่งผลต่อภาพรวมของความขัดแย้งนี้เป็นในทิศทางไหน คือถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ยุทธศาสตร์มันเปลี่ยนไปเลย จากเดิมที่แค่ตอบโต้เวลาโดนรุกล้ำ ตอนนี้กลายเป็นการปฏิบัติการเชิงรุกเต็มรูปแบบ เพื่อเข้าไปทำลายขีดความสามารถทางการทหารของอีกฝ่ายเลย คือเป้าหมายมันไม่ใช่แค่ผลักดันเขากลับไปแล้วนะครับ แต่คือการทำให้เขาไม่มีศักยภาพพอที่จะกลับมารุกล้ำเราได้อีก เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนจากเกมตั้งรับมาเป็นการรุกแบบเต็มตัวเลยครับ ทีนี้การปรับมาใช้แนวทางที่แข็งกร้าวขึ้นเนี่ย มันก็มีเหตุผลของมันนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ทำ คือมันมีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าฝ่ายกัมพูชาเองเขาก็ยกระดับยุทธวิธีของเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การเคลื่อนไหวแค่ฝ่ายเดียว แต่เป็นการตอบโต้สิ่งที่ฝ่ายไทยมองว่าเป็นภัยคุกคามที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูหลักฐานที่กองทัพเขานำเสนอดีกว่าครับ ทางกองทัพชี้ไปที่การใช้โดรนทิ้งระเบิด แล้วก็การใช้อาวุธหนักของกัมพูชาเขาบอกว่านี่เป็นหลักฐานชั้นดีเลยที่พิสูจน์ให้เห็นว่าอีกฝ่ายน่ะไม่เคยถอนอาวุธออกจากพื้นที่ไปจริง ๆ คือมันไม่ใช่แค่การปะทะกันเล็กๆ น้อยๆแล้ว แต่มันเป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงเจตนาในระยะยาว ซึ่งนั่นก็ทำให้กองทัพไทยมองว่าจำเป็นต้องตอบโต้ด้วยยุทธศาสตร์ที่มันเข้มข้น แล้วก็มองไปข้างหน้ามากขึ้นนั่นเองครับ พอมีเรื่องของยุทธศาสตร์ใหม่เข้ามา
อืม
แน่นอนว่าภาพของสนามรบมันก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ แต่คำถามก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่รอเราอยู่ข้างหน้า ความขัดแย้งนี้มันจะเดินไปทางไหนต่อ แล้วที่สำคัญท่ามกลางสถานการณ์ที่มันตึงเครียดขนาดนี้ กองทัพเขามีอะไรอยากจะสื่อสารกับประชาชนคนไทยบ้าง คำตอบจากท่านเสนาธิการทหารบกก็คือ ท่านยืนยันเลยว่าปฏิบัติการนี้ไม่จบเร็วแน่นอนครับ เพราะแนวทางคือต้องทำอย่างเป็นระบบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป โดยที่ความปลอดภัยของทหารเราต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง นั่นก็แปลว่าเราอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันยืดเยื้อแล้วก็ตึงเครียดแบบนี้ไปอีกสักพักใหญ่ ๆ เลยล่ะครับ ทีนี้ท่ามกลางปฏิบัติการทางทหารที่มันเข้มข้นขึ้นเนี่ย ท่านเสนาธิการทหารบกก็ได้ส่งข้อความโดยตรงถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าน่าสนใจมาก เพราะมันสะท้อนให้เห็นเลยว่ากองทัพพยายามที่จะสื่อสาร แล้วก็ขอการสนับสนุนจากประชาชนในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้ยังไง ข้อความที่ส่งออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเขาพยายามสื่อสารอย่างสมดุลมากเลยนะครับ คือด้านหนึ่งก็เป็นการขออภัยสำหรับความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับประชาชนที่ต้องอพยพ แต่อีกด้านหนึ่งก็ให้คำมั่นสัญญาว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยมันจำเป็นนะ เพื่อไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต ก็ถือเป็นตัวอย่างการสื่อสารในภาวะวิกฤตที่น่าสนใจทีเดียวครับ ขอส่งต่อให้คุณ Suthichai ดำเนินรายการต่อไปครับ
ขอบคุณครับนี่แหละสถานการณ์อย่างนี้แหละที่เราจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิด แล้วก็จะยืดเยื้อแค่ไหน ถ้าผบเสธบพูดอย่างนี้แปลว่ายังต้องใช้เวลาอีกหลายวันนะครับ เพราะว่าการบรรลุเป้าหมายที่ว่าเนี่ย การทำให้ขีดความสามารถ ทางทหารของกัมพูชาหมดสภาพเนี่ยไม่ใช่ง่ายเช่นเดียวกัน จะยืดเยื้อหรือไม่แค่ไหน เราต้องเกาะติดและเราจะต้องตรวจสอบให้ เห็นภาพชัดจริงๆ ถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ